สวัสดีครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับ วันนี้ เด็ดแน่นอนนะครับ องค์แรกนะครับเป็น สมเด็จ มงคลมหาลาภนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับ สมเด็จมงคลมหาลาภแม่ชีบุญเรือน พระหนาใหญ่นะครับ หน้าตาติดชัดนะครับ มหาลาภ แม่ชีบุญเรือนนะ รุ่นนี้นะครับ ไม่ค่อยติดหน้าชัดแบบนี้นะ น้อยมากจริงๆนะองค์นี้ สวยสมบูรณ์นะครับ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาท พระของแม่ชีนี่พุทธคุณครอบจักรวาลนะ ปิดตา หลวงพ่อนายนะครับ ปิดตาหลวงพ่อนาย ปิดตาห้าเหลี่ยม หลวงพ่อนาย เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกัน เหมือนเนื้อจะไม่เต็มนะครับ ที่ ขวาด้านล่างแทบจะไม่เห็นนะ เอาเจ็ดร้อยบาท ปิดตาห้าเหลี่ยมหลวงพ่อนายครับ เหรียญประสบการณ์นะ มงคลชีวิตปีห้าสี่ เหรียญนวะมงคลชีวิตปีห้าสี่ ตอกสามโค้ดนะครับ เหรียญนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เริ่มหายากแล้วนะ แทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ นานๆมาทีนะ ใครหาอยู่ก็ทักมาได้เลย หันข้างหลวงพ่อเต๋นะ ผิวประหลอด เอา แปดร้อย บาท หันข้างหลวงพ่อเต๋ ผิวประหลอดสวยงามนะครับ เอาแปดร้อยบาท หลวงพ่อเต๋ รูปถ่าย หลังตะกรุดสามดอก แปดร้อยบาทเท่ากันครับ หลวงพ่อเต๋ รูปถ่ายหลวงพ่อเต๋ เก่ามาก ถ่ายหลังตะกรุดสามดอก หลวงพ่อเต๋ แปดร้อยบาท ใบโพหลวงพ่อเต๋ หกร้อยบาทนะครับ ใบโพหลวงพ่อเต๋ เอาหกร้อยบาท แหวกม่านวัดซับลำไยนะครับ พิมพ์นี้หายากนะ ไม่ค่อยเจอนะ หลังยันตุ๊กตา ติดแบงค์นะฮะแบงค์ มีแบงค์ติดมาด้วยนะที่มวลสารพระนะครับ เยอะเลยนะฮะ ด้านหน้ามีจีวรอีก ชั่วโมงนี้หายากแล้วนะเอาไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท หลวงปู่เอี่ยม ปีหนึ่งสี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมปีหนึ่งสี่เนื้อทองแดง ผิวไฟเหรียญประสบการณ์สายเหนียว นี่สวยนะครับเอา ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับหลวงปู่เอี่ยม ปีหนึ่งสี่นะครับสวยงามผิวไฟเลี่ยมเก่า พันเจ็ดร้อย บาท ขุนแผนวัดจีนพิมพ์กลางนะครับขุนแผนวัดจีนพิมพ์กลางเอาเจ็ดร้อยบาท พิธีจตุรพิธพรชัยปีหนึ่งแปด เห็นหน้าตานิดๆนะเจ็ดร้อยบาท หลังตะวันมีเขี้ยวนะครับ เอา เอาหกร้อยบาทแล้วกันเอาไว้ๆหลังตะวันมีเขี้ยว ภาพสีเอาหกร้อยบาท หลังยันปีหกสอง แปดร้อยบาทนะครับมาแล้วใครไม่ทันรอบที่แล้วครับ หลังยันแปดร้อยบาท เหรียญ เมตตาบารมีปีห้าห้านะครับหลังพระพรหม วัดโคสิตารามนะครับเอา เอาแปดร้อยบาท เลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พระออกผิวม่วงนะทองแดง เอาแปดร้อยบาท หลวงพ่อวัน วัดคลองคูนนะครับจังหวัดพิจิตร นี่ก็ประสบการณ์เยอะนะครับหลวงพ่อวันอันนี้สี่เหรียญนี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อวัน มีสี่เหรียญ เอาหกร้อยบาทนะครับ สวยๆเลย หลวงพ่อวันสี่เหรียญหกร้อยบาท สนใจก็ทักไลน์มานะครับ A C A L L V E T E นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ